วันนี้ป้านุชก็ออกมาข้างนอกนะคะ ที่นี่เขาเรียกว่า Lake Limerick Gilmore อยู่ทางตอนเหนือของ Peterborough แต่ยังอยู่ในรัฐของ Ontario นะคะ ตอนนี้ในเวลา เก้าโมงเช้า ออกมานั่งรับแสงแดด อยู่กับความสงบ ชีวิตมันสั้นนะคะ บางครั้งคนเราอะเหนื่อยกับการเร่งรีบนะ อยากให้ทุกคนใช้ชีวิตแบบ slow down ที่เขาเรียกว่า slow life คุณไม่จำเป็นต้องมาถึงที่นี่เหมือนที่ป้านุชนะคะ ป้านุชถือว่าโชคดีที่มีเพื่อนที่ดี มีโอกาสที่ดี โอ้ เห็นปลาด้วย แต่ป้านุชก็ได้สูญเสียโอกาสที่ดีนะคะ แล้วก็เพื่อนที่ดีในอดีต ฉะนั้นมันก็คืออดีต มันก็คือผ่านไปแล้ว ก็ตอนนี้ก็มาใช้ชีวิตกับปัจจุบัน enjoy กับสิ่งที่มองเห็นณตรงหน้า เพิ่งเห็นปลากระโดดปุ้ม แต่วันนี้คงไม่ได้ลงน้ำแน่นอน เพราะน้ำก็ยังเย็นอยู่ เมื่อคืนพยายามจะมาออกมาดูแสงเหนือกัน ดาวเยอะ ดาวเยอะมาก อยากจะแบ่งปันให้ทุกคนได้เห็น แต่ก็ทำไม่ได้ <laughs> เพราะว่ากล้องถ่ายไม่เป็น ไม่มีคุณภาพนะ ก็เลยเอา ดี เจ ไอ มา แต่เนี่ยค่ะ ประเด็นก็คือ ออกมาจากนอกบ้าน ออกมาจากกรอบชีวิตที่คุณรู้สึกว่ากลัวนะคะ กลัว ถ้าคุณมัวแต่กลัว คุณก็จะไม่รู้ว่าอะไรที่เราต้องไปเผชิญ แต่พอคุณเผชิญแล้ว คุณก็จะรู้ว่ามันไม่มีอะไรที่น่ากลัว เหมือนเรื่องราวของป้านุชนะคะ ที่เล่าเกี่ยวกับสามีต่างชาติที่แต่งมา แล้วก็คุณแฟนที่ไม่ได้แต่ง ป้านุชเผชิญกับความกลัว ตั้งแต่การมาอยู่ที่แคนาดา กลัวที่จะทิ้งลูก กลัวว่าจะโดนหลอก กลัวว่าเราจะไปกับเขารอดไหม เพราะว่าเราพูดสองภาษา แต่สุดท้าย ยี่สิบสาม ปีผ่านไป ป้านุชก็ยังอยู่ตรงนี้ นั่งอยู่ตรงนี้ เราได้มาเห็นบรรยากาศแบบนี้ นี่คือโอกาส โอกาสที่สมัยก่อนคิดว่าคงไม่มีโอกาส แต่มันก็คืออยู่ที่ตัวเราตัดสิน ว่าเราไม่ลองไม่รู้นะคะ ก็ได้มีโอกาสเหมือนเดิม ได้มาพบเจอเพื่อนคนไทยที่นี่นะคะ เพิ่งเจอกันได้สองวันนี้เอง ก็ฟังเรื่องราวของเขาอะนะคะ เขาเป็นนักข่าว เขาก็ไม่คิดว่าจะมาเปิดร้านอาหาร มันก็มีโอกาสของแต่ละคนเข้ามา พี่เขาก็เลยได้เปิดโอกาส เปิดร้านอาหารไทย มาถึงได้แปดปี ทั้งนั้นที่เขาก็ไม่เคยคิดว่าจะมีโอกาส ฉะนั้นนะคะ ป้านุชอยากบอกทุกคนว่า อย่าคิดว่าคุณไม่มีโอกาส เพราะโอกาสจริงๆแล้วมันอยู่ที่คุณเลือก ไม่ใช่โอกาสเลือกคุณนะคะ แต่ถ้าคิดว่าโอกาสเข้ามา เขาเลือกคุณ แต่คุณปฏิเสธ ฉะนั้นคุณก็ต้องยอมรับกับตัวเองว่าเราจะต้องเผชิญอะไรที่เหมือนเดิม ซ้ำๆ เหมือนเดิม อยู่กับสิ่งเดิมๆ นะคะ ฉะนั้นไอ้คำว่าโอกาส มันคือสิ่งใหม่ๆ สิ่งแปลกๆ สิ่งท้าทาย ที่มนุษย์ทุกคนจะต้องเผชิญนะคะ ที่จะต้องเผชิญ บางทีป้านุชมานั่งอยู่ตรงนี้นะคะ ยังคิดถ้าลูกป้านุชมาอยู่กับป้านุชนี่ เขาก็จะได้มีโอกาส มาเห็นสิ่งที่ป้านุชเห็น เพราะความที่เราเป็นแม่ เราก็อยากให้ลูกเราได้มีโอกาสเห็นในสิ่งที่เราสวยงาม มีทุกคนอยากเห็นสิ่งสวยงามถูกไหม แต่เผอิญเขาก็ไม่ได้เลือกโอกาสของเขา ป้านุชพูดเสมอว่ามีเด็กหลายคนที่ลำบากกว่าเขา มีผู้หญิงหลายคนที่ลำบากกว่าป้านุช ทุกคนมีสตอรี่มีเรื่องราวใช่ไหมคะ ฉะนั้นนะคะ ชีวิตมันเป็นของเรา เราเลือกเอง เราใช้ของมันเอง ใช่ไหมคะ ดูแลสุขภาพ หายใจเข้าลึกๆ ที่ยังมีโอกาสที่ยังหายใจอยู่ เพราะทุกวันนี้โลกกำลังจะแตก ใช้คำนี้ดีกว่า ตอนนี้ช่วงเช้านะคะ ป้านุชก็อาจจะโลโหมดนิดนึงในของเสียง อยากให้ทุกคนได้ยินเสียงธรรมชาติ อาจจะมีเสียงเรือบ้าง เพราะคนแถวนี้ก็จะมีเรือกันทุกคนนะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้แม่น้ำ ป่าเยอะ เสียง เสียง เสียงสัตว์นกก็เยอะ ลูน เสียงเมื่อคืนนี้ถ้าถ้าใครติดตามคลิปของป้านุชนะคะ เสียงลูนเมื่อคืนนี้ เพราะมาก อาจจะเป็นเสียงแหลมๆ แต่ก็เป็นเสียงที่ธรรมชาติ ที่พอเราเข้าตัวเมืองแล้วเราจะไม่ได้ยินนะคะ ฉะนั้นก็เลยอยากมาแบ่งปันกับเพื่อนๆ ที่อยู่ต่างประเทศด้วยกัน ไม่ว่าอยู่รัฐไหนประเทศไหน หรือเพื่อนคนไทยที่ติดตามช่องป้านุชนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กันที่วิกฤตตอนนี้ ทุกคนอยู่ในวิกฤตที่ลำบาก หรือทุกคนที่ยังไม่ลำบาก ก็อย่าได้ชะล่าใจนะคะ เพราะตอนนี้โลกมันเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเร็วและเร็วมาก ฉะนั้นถ้าใครยังอยู่และอยู่ดี ก็ขออวยพรให้อยู่กันอย่างดีๆนะคะ คนไหนที่ลำบากก็อย่าไปท้อแท้นะคะ ทำได้เท่าที่ไหว สู้ให้สุดๆไปเลยนะคะ เงินทองหามาเก็บเล็กผสมน้อยนะคะ อย่าปล่อยโอกาส ถ้ามันมีโอกาสที่เข้ามารู้สึกถ้าดีกับชีวิตนะคะ ขอให้คุณหยิบและใช้โอกาสนั้น เพราะคำว่าโอกาสเนี่ย ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราก้าวเข้าไปอยู่ในช่วงของโอกาส ถ้าเราไม่ชอบเราก็ออกมาได้ค่ะ เพราะเราเป็นคนเลือกถูกไหม เราเป็นคนเลือกนั้นที่โอกาสมา เนี่ยก็เลยอยากมานั่งพูดถึงความรู้สึกคำว่าโอกาสของตัวเอง แล้วก็เสียดายโอกาสของคนในครอบครัวก็คือลูกๆของป้านุชนะคะ ที่เขาไม่ได้เห็นโอกาสแบบนี้ ป้านุชก็หวังว่าเขาคงจะเลือกโอกาสที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตเขา เราเป็นพ่อเป็นแม่ เราก็อยากให้ลูกเรามีโอกาสที่ดีๆ ใช่ไหมคะ คำว่าโอกาส ถ้าป้านุชมัวแต่กลัว ป่านนี้ป้านุชก็คงขายเครื่องสำอางอยู่ หรืออาจจะขายอาหาร หรืออะไรก็ไม่รู้ป้านุชมองตัวเองไม่ออก เพราะว่าได้มาเจอผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งเป็นชาวต่างชาติ เขาให้โอกาส แต่ตอนนี้เขาก็ได้หายไปแล้วจากชีวิตป้านุช ก็คงอยู่ส่วนไหนส่วนหนึ่งของโลกเนี่ยค่ะ ป้านุชก็ได้หย่ากับเขาเรียบร้อยนะคะ ถ้าใครติดตามช่องป้านุชนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามช่องป้านุชไปเรื่อยๆว่าป้านุชน่ะจะย้ายออกมาจากคุณแฟนรอบสอง เพราะว่าโอกาสที่เรามีการเสี่ยงสูงกับการเจ็บตัว หรือมีโอกาสเสี่ยงสูงกับชีวิตที่จะต้องไปจมปลักกับสิ่งที่เราไม่สมควรที่จะได้รับ ป้านุชเลยเลือกที่จะใช้โอกาสเดินออกจากผู้ชายต่างชาติคนที่สองดีกว่า แล้วเดี๋ยวมาฟังกันนะคะว่าป้านุชออกมาด้วยสาเหตุอะไร แล้วป้านุชเริ่มต้นกับอีกชีวิตใหม่ ทุกครั้งที่ออกมานะคะกับชีวิตคู่ ป้านุชถือว่าเป็นโอกาส แล้วก็เป็นชีวิตใหม่ที่ป้านุชเลือกเอง เพราะถ้าป้านุชไม่เลือกเอง ป้านุชอยู่คนเดียวที่นี่ ไม่มีใครมาหยิบยื่นโอกาสให้ป้านุช ป้านุชต้องหยิบยื่นหาโอกาส อย่างนี้เขาเรียกว่าหาโอกาสให้ตัวเอง เพื่อนคนไทยช่วงนั้นก็มีไม่กี่คนละค่ะที่ช่วย แต่ก็มียังพอมีที่เขาช่วยในสิ่งที่เขาช่วยได้นะคะ คืออะไรยังไง เดี๋ยวป้านุชกลับโตรอนโตแล้วจะมาเล่าให้ฟังนะคะ วันนี้ก็มานั่งฟัง ได้ยินไหมคะ ความสงบ สงบเริ่มจากตรงนี้ค่ะ หายใจเข้าไป แล้วก็ละลายท็อกซินออกมา อยากจะแบ่งปันให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็คอยดูคลิปของป้านุชแล้วกัน ปาตูเปล่เลย โอเคค่ะ เดี๋ยวขอใช้โอกาสนี้นั่งทำสมาธิก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ บาย